ใน Facebook ของอาจารย์กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์เนี่ยท่านเปรียบเทียบ คือจริงๆ เรื่องนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะดิฉันว่ามันอยู่ที่
ครับ
แนวทางของการจัดการกับปัญหาและวิธีการและสไตล์ของแต่ละคนมากกว่า
รวมถึงการสื่อสารด้วยนะภาษาที่ใช้เนี่ย
ว่าเป็นยังไง ใช่ค่ะ ทางอาจารย์กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์ท่านก็บอกว่ากรณีของโครงการรับคนลำปางกลับบ้านของผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยนะคะ ใช้จิตวิทยาในการสื่อสารเพื่อให้ผู้ป่วยโควิดทยอยออกมาจากพื้นที่สีแดงอย่างกทมและปริมณฑลแล้วกลับบ้านมาก็จะได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลในจังหวัดลำปาง นโยบายอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนลำปางอยากกลับบ้าน
อืม
อยากกลับไปรักษาตัว โดยติดต่อให้ขึ้นทะเบียนผู้ป่วยเพื่อที่จะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่สสจ.จังหวัด จิตวิทยาแบบนี้ทำให้ผู้ป่วยไม่หนีค่ะ และไม่กลัวว่าจะถูกควบคุมตัว แต่รู้สึกว่าหากกลับมาบ้านแล้วจะได้รับการดูแลดีกว่าไปนอนป่วยในกทมที่เตียงไม่พอ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เตียงเมื่อไหร่นะคะ คืออาจารย์กิติทัศน์ก็เปรียบเทียบประมาณว่า สมมุติว่าเรากลับบ้านไปเนี่ยหรือเรากำลังจะกลับบ้านแล้วมีคนหนึ่งพูดกับเราว่า กลับบ้านเราเถอะลูกกลับมารักษาตัวทุกคนพร้อมจะดูแล
อืม ครับ
ในขณะที่ได้อีกบ้านหนึ่งบอกว่า ถ้าติดเชื้อกลับมาแล้วไม่บอกเนี่ย
โดน
โดนแน่น่าจะเอาตำรวจไปจับติดเอาเข้าคุกให้เข็ดไปเลยอย่างเงี้ย
คือเรื่องนี้ผมอ่านข่าวของผู้ว่าสิงห์บุรีเนี่ยนะ
ค่ะ
คือต้องเรียนแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่เรื่องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้ว่าสิงห์บุรี
ค่ะ ค่ะ
นะว่าคือบางที แก่นสารของข่าวเนี่ยคือท่านบอกว่ามาแล้วอย่าปกปิดข้อมูล
ใช่
เพียงแต่ว่า จุดที่จะต้องตระหนักก็คือว่าสื่อยุคปัจจุบันเวลาเขาไปพาดหัวเนี่ย แล้วคนรับสื่อเนี่ยก็จะอ่านแต่พาดหัว
ค่ะ
นะพาดหัวก็จะพาดผู้ว่าสิงห์บุรี เข้มนะ
อืม
ประกาศคูหรือจับ มันจะออกอารมณ์มันจะแบบนี้ว่าใครเข้าไปสิงห์บุรีเนี่ยนะจะโดนจับแต่ในรายละเอียดข่าวเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าที่ผ่านมามีการปกปิดข้อมูลกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อะไรประมาณอย่างนั้นถึงบอกว่าเรื่องสื่อสารเนี่ยสำคัญ
ใช่ ฉันถึงบอกว่าแนวทางของแต่ละพื้นที่พ่อเมืองแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะแต่ละสไตล์แต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันในแง่ของการสื่อสารออกไปมากกว่าว่าเอ๊ะถ้าลองการสื่อสารแบบนี้มันก็จะทำให้คนรู้สึกสบายใจ
นะ ครับ ครับ
ในการที่จะได้กลับไปแล้วก็จะได้ไปจ้งไปแจ้งเพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวถ้าไปแจ้งเดี๋ยวจะไม่มีใครมาจับเราอ่ะแต่จะมีคนมาดูแลนะคะในโรงพยาบาล
ฮะ ครับ มี ทางหวานกับทางโหดกับอีกกลุ่มหนึ่งคุณนิยา
<laughs> ค่ะ
ทางเงียบ
ทางเงียบคือไม่พูดไม่อะไรเลย
ไม่พูดเลยไม่เสนออะไรเลยตกลงแล้วจังหวัดฉันจะกลับบ้านฉันเนี่ยฉันจะต้องทำยังไง
จริงอันนี้มีเยอะอันนี้มีเยอะ
นะอันนี้ นะช่วยกันออกมาหน่อยเพราะว่าตอนนี้
อันนี้ มีเยอะค่ะ
คนที่อยู่ในกรุงเทพมาจากทุกจังหวัดแหละ
ค่ะ
นะเขาก็จะได้มีแนวทางถูกว่าจะยังไงนะครับ